ลมเปลี่ยนทิศเพราะเลือกฝ่ายทำให้ชีวิตเปลี่ยนไป ทรงตอบคำถามภิกษุ ลมย่อมมี เพราะอาศัยความตั้งใจของเทวดาวาตะวลาหก วาตะวลาหกสูตร เล่ม ยี่สิบเจ็ด หน้า ห้าร้อยแปดสิบเจ็ด บรรทัด สิบห้า ที่กรุงสาวัตถี ภิกษุนั้นนั่งณที่ควรส่วนข้างหนึ่งแล้ว ได้ทูลถามพระผู้มีพระภาคเจ้าว่า
ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ อะไรหนอเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้ลมมีในบางคราวพระเจ้าข้า
พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสว่าดูก่อนภิกษุ พวกเทวดาชื่อว่าวาตะวลาหกมีอยู่ เมื่อใดเทวดาพวกนั้นมีความคิดอย่างนี้ว่าไฉนหนอ พวกเราพึงยินดีด้วยความยินดีของตน เมื่อนั้นลมย่อมมี เพราะอาศัยความตั้งใจของเทวดาพวกนั้น ดูก่อนภิกษุ ข้อนี้แลเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้ลมมีในบางคราว ชาวบ้านหนีโจรแยกเป็นสองพวก ให้ภิกษุไปกับชาวบ้านที่มากกว่า ถ้าชาวบ้านที่มากกว่าไม่มีศรัทธาเลื่อมใส ก็ให้ไปกับชาวบ้านที่ศรัทธาเลื่อมใส วัสสูปนายิกขันธกะ เล่มหก หน้า ห้าร้อยสี่สิบห้า บรรทัด สิบ โดยสมัยนั้นแล เมื่อภิกษุทั้งหลายจำพรรษาในอาวาสแห่งหนึ่ง ชาวบ้านอพยพไปเพราะพวกโจรภัย ภิกษุทั้งหลายกราบทูลเรื่องนั้นแด่พระผู้มีพระภาคเจ้า ทรงรับสั่งว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เราอนุญาตให้ไปตามชาวบ้าน ชาวบ้านแยกกันเป็นสองพวก ภิกษุทั้งหลายกราบทูลเรื่องนั้นแด่พระผู้มีพระภาคเจ้า ทรงรับสั่งว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เราอนุญาตให้ไปตามชาวบ้านที่มากกว่า ชาวบ้านที่มากกว่าเป็นผู้ไม่มีศรัทธาไม่เลื่อมใส ภิกษุทั้งหลายกราบทูลเรื่องนั้นแด่พระผู้มีพระภาคเจ้า ทรงรับสั่งว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เราอนุญาตให้ไปตามชาวบ้านที่มีศรัทธาเลื่อมใส เมื่อเทวดาไม่ได้พลีกรรมที่เป็นธรรม ย่อมทำโรคไอ โรคศีรษะให้กำเริบ ถ้าได้บุญก็ช่วยในยามสงครามได้ อรรถกถาสารันทรสูตร เล่ม สามสิบเจ็ด หน้า ห้าสิบ บรรทัด สิบหก บทว่า โนปริหาเปสันติ ได้แก่ เจ้าวัชชีทั้งหลายจะไม่ลดคงกระทำตามที่เป็นอยู่แล้วนั้นแหล จริงอยู่ เมื่อเจ้าวัชชีทั้งหลายลดพลีกรรมที่เป็นธรรม เทวดาทั้งหลายก็ไม่กระทำการอารักขาที่จัดไว้เป็นอย่างดี แม้เมื่อไม่อาจจะให้เกิดสุขที่ยังไม่เกิด ย่อมทำโรคไอ โรคศีรษะเป็นต้นที่เกิดแล้วให้กำเริบ เมื่อเกิดสงครามก็ไม่เป็นพรรคพวกด้วย แต่เมื่อพวกเจ้าวัชชีไม่ลดพลีกรรม เทวดาทั้งหลายก็กระทำการอารักขาที่จัดแจงเป็นอย่างดี แม้เมื่อไม่สามารถจะให้เกิดสุขที่ยังไม่เกิดได้ ทั้งยังเป็นพรรคพวกคราวมีสงครามด้วย เหตุนั้นพึงทราบความเจริญและความเสื่อมในข้อนี้ด้วยประการฉะนี้